สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในช่องทาง YouTube ของเพื่อนตุ้ยนะครับ ก็มาพบกับขยี้ข่าวใน อี พี ต่อมานะฮะ วันนี้ผมมีเรื่องราวจะมาเล่ากัน ก็เมื่อวานนี้นะฮะ มันมันมีประเด็นที่เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะสำหรับ วงการฟุตบอลเยอรมันนะฮะ กับการย้ายทีมของนิคลาส ซือเล่นั่นเองนะครับ คือซือเล่เนี่ยเขาย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกจะมาอยู่กับดอร์ทมุนด์ในซีซั่นหน้าเป็นต้นไปนะครับ เนื่องจากว่า หมดสัญญานะฮะ ตกลงเจรจาสัญญาใหม่กับทางเสือใต้ไม่ลงตัว ก็เลยทำให้จะได้ย้ายมาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จริงๆแล้วเนี่ยเขามีข่าวกับหลายทีมนะครับ ทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ในเกาโชเซเรียอานะฮะ แต่ว่าซือเล่เนี่ยเขาเลือกที่จะย้ายมาอยู่กับดอร์ทมุนด์นะครับ เพื่อที่จะได้ค้าแข้งในเยอรมันต่อไปนะครับ หลายๆคนเห็นข่าวนี้ก็บอกว่าโอ้ยมันเป็น reverse trend เว้ยเฮ้ยเมื่อก่อนนี้บาเยิร์นแม่งมาเอานักเตะดอร์ทมุนด์ไปเดี๋ยวนี้เป็นดอร์ทมุนด์ที่ไปเอานักเตะบาเยิร์นไปนะ อ่านี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อสังเกตของแฟนๆบอลเยอรมันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลสนับสนุนนะว่าทำไมบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยถึงได้ยอมปล่อยนิคลาส ซือเล่ออกมาจากทีมนะครับ ก็ซือเล่เนี่ยนะฮะย้ายจากฮอฟเฟนไฮม์มาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยถึงเอ่อถึงซัมเมอร์นี้เนี่ยนะครับก็ ห้า ปีละ ห้า ปีนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เอ่อพอสมควรแล้วแหละนะครับ ที่บาเยิร์นเนี่ยไม่พยายามที่จะรั้งเอาไว้แล้วก็เสียไปให้กับนักอ่าคู่ปรับ ร่วมลีกเนี่ยนะครับผมว่าอย่างแรกนะ คือที่ผ่านมาเนี่ยซือเล่เขาไม่ได้เป็นนักเตะที่เรียกว่าได้รับความไว้วางใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเทรนเนอร์นะครับ จะว่ากันอย่างนั้นก็ได้นะฮะเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยในเกมสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับมันยังไม่เป็นมันยังไม่ใช่เขานะที่จะเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยย้อนกลับไปในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศในยุคของฮานซี่ฟลิกนะเมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับที่เขาเป็นแชมป์กันเนี่ยนะฮะตัวจริงที่เป็นตัวจริงวันนั้นเนี่ยมันคือเยโรมโบเต็งกับดาวิดอาราบานะครับถึงแม้ว่าโบเต็งจะได้เล่นไปแป๊บเดียวแล้วก็เป็นนิคลาส ซือเล่ลงมาก็ตามแต่มันก็ทำให้เห็นนะครับว่าเขาเนี่ย ยังยังไม่ได้เป็น ปราการหลังเบอร์หนึ่งของทีม นะครับ ช่วงที่อาราบากับโบเต็งอยู่เนี่ยยังเป็นยังเป็นสองคนนี้นะที่ยืนพื้นนะครับเอออันนี้ก็คือหนึ่งเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าเอ่อบาเยิร์นเนี่ย ไม่ได้มองนักเตะคนนี้เป็นเป็นแกนหลักแล้วจะเป็นแกนหลักจริงๆก็คือซีซั่นนี้ซีซั่นปัจจุบันเขาลงเล่นไปแล้วสิบเก้านัดนะครับแต่ดูเหมือนว่าพอมาให้โอกาสเขาเยอะในซีซั่นนี้ ตัวเขาเองเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากจะได้อะไรมากกว่านี้นะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาเพื่อที่จะย้ายทีมนะครับแล้วก็เลือกที่จะอยู่ในบุนเดสลีกาต่อไป นะครับอายุเขายังไม่เยอะนะอายุยี่สิบหกปีเท่านั้นนะครับก็ยังถือว่าอายุการใช้งานอีก อีกพอสมควรเลยสำหรับการย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์ นะครับคือการที่เขาเนี่ยไม่ได้รับ ความไว้วางใจแบบเต็มที่เนี่ยผมว่าก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาทำเขาไม่อยากอยู่ต่อ นั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะฮะที่ผมว่าบาเยิร์นมิวนิกยอมปล่อยเนี่ยเพราะว่าผมไปรื้อดูประวัติอาการบาดเจ็บของนิคลาส ซือเล่มานะครับ เขาเคยบาดเจ็บหนัก มาแล้วสองครั้งนะนั่นก็คืออาการเอ่อเอ็นหัวเข่าฉีกขาดนะครับ ครั้งแรกเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับตอนนั้นเขายังอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์นะ อาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าฉีกขาดได้ทำให้เขาเนี่ยหายหน้าไปสองร้อยสามวันนะครับพลาดลงสนามให้ฮอฟเฟนไฮม์ไปยี่สิบสองเกมด้วยกัน นะครับและครั้งล่าสุดนะฮะก็คือเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่ ซือเล่อยู่ในยุคของฮันซี่ฟลิกนั่นแหละ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะ ฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาบาดเจ็บนะครับ หายหน้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบสองวันนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงสนามให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปทั้งหมด ยี่สิบห้า เกมที่สำคัญแน่มันเป็นการบาดเจ็บข้างเดียวข้างเดิมครับหัวเข่าข้างซ้ายฮะ บาดเจ็บเหมือนกันหัวเข่าข้างซ้ายสองรอบเลยนะครับทำให้เขาหายหน้าไปเนี่ย สองร้อยสามบวกกับอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสองวันเป็นโอ้โหหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบกว่าวันน่ะเออสามร้อยแปดสิบห้าวันนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะนักเตะที่เจ็บหนักสองครั้งแบบนี้เลยครับบาเยิร์นมิวนิกเขาคงประเมินแล้วนะครับว่าคนที่บาดเจ็บหนักๆแบบนี้สองครั้งซ้อนที่เดิมเนี่ยนะครับโอ้โหถ้าอยู่กันในระยะยาวในช่วงที่เขากำลังจะเข้าอยู่อายุสามสิบเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะไม่ดีก็ได้และนี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยอมปล่อยไปให้กับดอร์ทมุนด์ นะครับและ ปรัชญาอย่างหนึ่งนะที่ผมเห็นนะเวลาบาเยิร์นมิวนิกเขาจะปล่อยนักเตะ ออกจากทีมสักคนหนึ่งเนี่ยคือเขาต้องใช้คุ้มนะครับแล้วผมว่าในเคสของนิคลาส ซูเล่เนี่ยนะครับเขาก็คงใช้คุ้มแล้วล่ะห้าปีนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ผ่านการบาดเจ็บหนักมาสองครั้งแบบนี้นะฮะเขาก็คงไม่ได้เสียดายแล้วล่ะนะครับและผมก็ได้ยินข่าวมาว่าเขาได้ไปเล็งนักเตะ ตัวแทนเอาไว้แล้วด้วยนะครับสำหรับเซนเตอร์ที่จะเข้ามาในซัมเมอร์นี้ก็คืออันเดรคิสเตนเซน นะครับคนนี้ที่ กำลังจะหมดสัญญากับเชลซีเหมือนกันและอีกคนหนึ่งก็คือมาทิอัสกินเทอร์ครับคนนี้ก็กำลังจะหมดสัญญากับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักเช่นกันนะครับคือจะสรุปให้ฟังว่าการที่บาเยิร์นมิวนิกปล่อยนิคลาส ซูเล่ออกไปเนี่ยมันไม่ได้เสียฟอร์มไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับเพราะว่าเขาซื้อมาไม่แพงนะครับยี่สิบล้านยูโรเนี่ยแล้วก็ใช้จนคุ้มแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยไปให้กับดอร์ทมุนด์เนี่ยซึ่งระยะเวลาหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเล่นได้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่ไหนที่ดอร์ทมุนด์นะครับแต่ดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาจำเป็นต้องเสริมกองหลังอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าปัญหามันเยอะจริงๆในนาทีนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกันว่าการย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์คู่ปรับร่วมลีกบุนเดสลีกาของบาเยิร์นมิวนิกของนิคลาส ซูเล่เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงต่อไปถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนเพื่อนๆด้วยนะฮะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเพื่อนตุ้ยด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจมาการมาอัดคลิปมาเล่าเรื่องต่างๆนานาให้เพื่อนๆฟังแบบนี้เรื่อยๆไปนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมในวันนี้ครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ